ครับสวัสดีครับ วันนี้อีกหนึ่งลำครับกับตัว ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะตัว M ครับตัว M ทุกคนตัว M ที่หลายๆคนถามน้ามานะครับว่าตัว M อ่าแปลงหน้ามิวได้ไหมตัว M แปลงหน้ามิวได้ครับเพราะว่าตัว M จริงๆแล้วมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างหน้าครับนี่ก็เซ็นเซอร์อยู่เหมือนเดิมนะฮะเซ็นเซอร์อยู่เหมือนเดิมทุกคน ตัว M แปลงหน้ามิวแปลงได้ครับทุกคนแปลงได้อ่าตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับลำนี้โคตรเยอะเลย สุดสุดจัดเลยครับลำนี้ก็แปลงหน้า MU-X นะครับแปลงหน้า MU-X แล้วก็ ใส่ฝากระโปรงแบรนด์น้านะฮะทรง A นะฮะตัวนี้แล้วก็มีใส่ท่อด้วยใช่ไหม
ครับผม
ท่อตัวนี้น่าจะเป็นตัวหม้อพักใหญ่ของเม้งซัง
ตัวนี้เป็นแบรนด์นะครับ
เอาแบรนด์แบรนด์เราเหรออ่าแบรนด์เราครับคือเสียงจะออกนุ่มๆมากเลยครับนุ่มๆมากเลยฮะตัวนี้ลูกค้านะเลือกใช้เป็นตัว
ได้
ที อี สามเจ็ด ออฟศูนย์หยอดขาวครับงานโปรแม็กอ่าหยอดขาวครับส่วนในเรื่องของช่วงล่างครับลูกค้าเลือกเป็นตัวจบครับหน้า Queen Series นี่เลยครับ Queen Series อ่าอันนี้ล้อหน้านะน่าจะโหลดมาหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วหน้า Queen Series ปรับลงมาหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ส่วนในด้านหลังนะครับก็นี่เลย ย้ายแหนบลงมาอยู่ล่างครับ สเต็ปที่น้าทำคันนี้ไปก็จะเป็นหน้าหนึ่งหลังสองนะครับหน้าหนึ่งนิ้วหลังสองนิ้วอ่าล้อหลังน่าจะเป็นตัว อ่าชุดหลังนะย้ายแหนบลงมาสองนิ้วว่าส่วนในเรื่องของช่วงล่างนะชุดโช้คก็น่าจะเป็นตัว อ่ามิกกี้แบ็กซับแทงครับ Profender อ่านี่เลยจบสุดลูกค้าบอกอยากจบกันนะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้ทุกคนจะดูนะฮะว่านี่เอามีท่อใช่ไหมท่อนี่เลยก็เป็นท่อออกที่เดิมท่อออกที่เดิมจะมีพักใหญ่นะครับพักกลางพักใหญ่คือ อ่ารถตัวนี้คือเสียงมันจะนุ่มมากเพราะว่ามันจะเป็นเกียร์ออโต้ใช่ปะ ตัวนี้ทุกคนจะดูว่าถ้าเป็นตัว M นะฮะตัว M ตัวนี้ จะมีระบบเซ็นเซอร์ ที่อ่าที่บันได อ่าที่เหยียบขึ้นครับก็จริงๆแล้วใส่ตัวครอบอ่าใส่ตัวปิดท้ายได้ไหมใส่ได้ครับแต่ว่า อ่าถ้าเลือกไม่ใส่ก็ดีกว่าแต่ว่าถ้าใครจะใส่ก็น้าก็ทำได้นะครับตัวนี้สเต็ปอ่าหน้าหนึ่งหลังสองครับ หน้าหนึ่งนิ้วหลังสองนิ้วเฮ้ยใส่นี่ด้วยเหรอ อ่า
ใช่เม็ก
กบกบป้ายกบป้ายเม้งซัง
ครับผมห้าพันห้าเลยครับตัวนี้
โอ้ห้าพันห้า
ได้ครับ
โอ้คนหล่อเลยของพรีเมียมมากเลยครับเม้งซังครับเป็นงานชิ้นมีงาน handmade ครับคุณภาพดีแน่นอนนะสเต็ปหน้าหนึ่งหลังสองครับแล้วก็มีใส่นี่ด้วยนะครับ นี่เลยเป็นตัวแก๊ปแบนหนาครับนี่เลย ตรงรุ่นเนียนเนียน ตรงรุ่นแล้วก็เนียนเนียนแล้วก็ ลูกค้าเลือกใส่ อ่า วัดบูธ วัดบูธแท้แล้วก็มีครอบกระจกด้วย โอ้โหจบจบจบแบบเต็มเต็มเลยครับลำนี้ก็คือ ถ้ามีงบใครอยากเต็มก็คือสุดแบบนี้นะว่าสุดแล้วครับก็ อ่าสำหรับการแต่งรถกระบะนะครับก็สุดแล้วครับลำนี้นะตัวนี้มีใส่นี่ด้วยนะ วัดบูธแท้หนึ่งตัว นี่ครับ วัดบูธนะครับทุกคนถ้ามีงบนะอยากให้ใส่ของแท้ครับถ้าเป็นของก๊อป ของก๊อปเลยก็อยู่ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย ของก๊อปมันข้อเสียมันก็อย่างหนึ่งนะครับเออเวลาใส่ไปปุ๊บเวลาขับแล้วลมมันก็จะเข้าตรงตรง ตรงนี้นะฮะก็ ของก๊อปก็ได้แค่นั้นนะทุกคนถ้ามีงบดันงบนะน้าแนะนำใส่ตัวจบๆเลยดีกว่าครับก็จบรอสเต็ปหน้าหนึ่งหลังสอง นี่ครับชุดช่วงล่างแบบเทพๆครับแปลงหน้ามิวครับฝากไว้ด้วยครับสเต็ปนี้หรือจะสเต็ป สอง สี่ หรือจะสเต็ปหนึ่ง สองนะแต่ถ้าเกิดใส่ยางหกสิบนะบอกว่าโหลดแค่นี้พอครับกำลังสวยนี่ครับนี่เลยไม่เตี้ยมากครับนี่เลยประมาณนี้ อ่าตัวท็อปสุดแปลงหน้า MU-X ชุดช่วงล่างเทพๆอะไรแน่นๆครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวัยรุ่นใครที่อยากจบแบบนี้เข้ามาแต่น้าจะจัดให้นะครับสวัสดีครับ